ปีงก็สุกแล้วปีเนึ่งนา้ปีงนี้มาหม้ออบมั้งกะแก่กะนมแก่เนี่ยมักูแล้วนี่ยนมำหมนมำหมผม่เคยดูดเห็นบอปเป็นนั่ลแซ่บเป็นน้าก้อนหนึ่งปาดนมไขปีงอวนเซบบอแซบบอ สิบบุขึ้นในกว่าไม่หมด่ะต้องขไใหญ่งน้ำใช่ปะหลังนี้ไว้กินก็ได้ต้องกินใจเลยพได้กินจัขเด้อสิเทาเด้อเปร่กลาบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพอแม่พี่น้องอิซีทุกคนเด้อสบายดีทรงเร่ง ืันนี้สาฟองกับมาไฮพี่น้องเลยมากับเขาบลลมอนได้เขาพอนได้หลายคนพี่น้องมาพัดได้ชวนสึสา,ากับม่น้ำมาืมันนี้พาเดียวลมแบ่แลวพี่น้องเลยอยู่ไฮสาฟองนี่ละตอนนี้ชุ่มค่อยกะพ้าเดียวมาฮอดเทียบร้อยแล้วเดียวไปเบังทังเขาบรลมอนก่อนพี่น้องเลยว่าเขาเอ็ดโคแล้วหรือยังตอนนี้ค่อยกะมาฮอตละเขาว่พัดกำลังโค สบายดีสบายดีเอฟซีอาหารเกิจะแล้ววันนี้นาะซีเนอประพัมามา้าวเจ็ดมะละมอนกนหาพดมาปูพอเด็นกินยุดงยุป,ป้าททได้ไหมได้วันนะนี้ก็ขั้นตอนโค้ดลยพี่น้องบัาน ปีงท่าเพแซบเน่เห็นพนสองขันนั่นเม่ละแซบละแซบบบนันหะแซบละเม็ดเพเม็ดพนละบ่ได้พม่านะได้ตากล้วกเ้อแจ่วตะลิ้ตัดแจมาบ้านบ่อันนี้เจ็บท้องมาเอมมนมเม่วานนี้นเจอ แซ่บชแงเลยุซาผาชัวมะฮอเลยเก้เอาของแพ้ไหมนะพี่น้องเอ้ยส้มมาสกินบเนาะฮึใครทำปะสาวสาไมมนะม่านปะมอสพัดมานแต่สาวพัดกับสาวยืนว้าฮ่ว่าว่วขานน้มึงมาขวานพัดบึ่งอีนนี้นาะ ปีงพี่น้องปีงได้กับพี่เรวะเอ็ดอบบอกพ่อกับพ่อ่เครื่องีเครื่องมักเครื่องมักเอ้ยบอยะสาเธอดิหั่อ่ะจครั่นันได้บอออมไปอ้อมายูดีจุดประเด็นมันจะเครื่องประเทศมามาเล มีกินน้อกินลายแล้วก่อนเอ็ดไปเอ็ดไปจมไปบริวรสอนอนี้อดอยู่วะอย่าไปกินดิบนะยุ่งยันยุ่งยันวะอดได้ได้อดบ่อดได้อยู่บ่เด้เอพี่บอกว่ากินแต่ดิบปลายกินชุกแน่วะเช้ายังน้อยเอพี่วะไปห้าวัดเคยกินแล้วเนาะเฮ้ยหันเจตตัดโนดฟักบริวรสอนล นี่ขันทิมอันนี้นั่นแดงแล้วแบ่แต่ฉันมีมีไม่ห่วยได้โซนอบอบอบแบ่ไม่ห่วยอบเครื่องในกันอันนี้เนาะสามพันลึกนี่ลวก็กระเพาะมันเน่ก่อนหนึงคนมีเกล็ดเสีบกนเครื่องในมันนะ ตาเ่งมับอสนิ่มจ้งเครื่องมัดน้ำบีล้างเลยได้เนาะนี้นะเนาะบุกเลยนะแ้เ่าลนี่ยนแหละสี่อแล้วนี่นะกระดูกฉัลักปีสวรรค์ชันจ็ดเลยปนหงเลยชนิมเ้ยมดตื้อยู่อันบังคันบังแดดอยแจงมา

แดดวิดปไาไมเลยพอดีเลยตาเลยแทบู่บอดีสีมือสนนี้เลยวิธีเอารถดีมานาะเนาะโซนารานได้มันเป็นมโคไม้คเลยบรส่ทิเป็นมโค่สนนี้มันก็เป็นแม้ค่รถเนื้อนะ เยตบ่าวพัดเป็นผู้โคู่เขาก็เป็นผู้จับโอ้ครบครบแล้วบ่ข้าบโพตัวนี้นะเ้าวโพดอันดับนี้โคอยนะโคดุจนเป็นมันบ่ใจมันหามันละแซ่บอยู่บ่เดี๋ยวหามีท่าตุชนิดมาโคเดนแบกนี่เนาะเนอาก็โคอันเลิกลอยแล้วบ่แล้วมีอี่ะ อันนั้นเดี๋ยวพัดโต๊ะดิเ่อแล้ว่าน้ำตาลมชนิดคือมันแบบเ่าเรนิ่โซน้ใช่ันน้มอนตเอาแล้เอาเอาหมดละมนเม็ซื้อเจ็ดแสนล้านนึงนะ กาบตีนทำลเขอไไรู้โชกกาบถมูกาบพข <c oughs> เจอไก็จะไร้ไ <c oughs> โอ้สำ่ำนดน้อ่แ่พวกวก,ก็ตัดมานก่อน

แปงอันนี้ก่อนปลาตุ๊ยนกรลูกยู่ได้ยังไงนะได้ป่ะปอแปรงไหเป้องไปป้องมาเนาะกยู่ เป็นกีเล่นอค่รอยสามปมุสสามขข้อได้ไามขอดีมั้ะเอาแบบคุมคุมไรเลยคุมละมักคุมมี่นี่ปีค่อยๆนมี้วปีบ้งมาปีง่ะนี่ขอแผลเลยคุมบ้านนะค็คุมล้่เนอะปีัอนก็อันนี้แับมันค่อยสีอันนั้นล้ได้นี้ได้ ตัดมันเอ๊ะไปก่อนผักอบ้ามาแล้วก่อนแต่ว่าทีมงานว่าจะปีนแสตมป์ทุกปีนตับปีนแม่แสตมป์ปีนบ่ปางงานทุกแสตมป์ตับเลยตับเลยกาแฟเอ็นเพิ่งไปมาเบิ่งทางปีนก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเบิ่งทางเตาไฟป้าเตาไฟเฮากะ

น้ำตาลคาดบบไรพี่น้อยฉันคาดน้ำตาลมะแลรถลูกเ่อบมันไม่มีเลยนะน้ำตาลถูกท่มชคเอมือรถได้มันโน่เลยรถคนเก่ากับเก่าละเข้มกระจางแล้วปซ่บมีแช่บก็จะินกัน้อยจเยอะดิมีแช่บในช้นี้มีเยอะันี้แล้ว เส้นะโบ่งขลุนบันเลยแม่หกวาระไหมน้อยเธอเดินเซกีเฮเนาะแต่ก้อนมี่ได้โชดก้อนนี้หัวข้าก็ได้นี่เห็ีเห็นดับนะมือนี้นะได้เป็นพระเอกยูซองใอยได้เอ้พระเอกกับแมนพระเอกกับแมนอ้าย เค็โสดแบบสดปรุงจะนิ้นค้างมันี้เนาะตอนนี้บ้าอ่าู้มันนัปิ้นอเน่เลยยังไฟไหมูมันใมันเปิดทันเส้ไวอยู่แล้วะปีนเากะเธอละแม่นละปีนเธอละปุ๊บอบแล้วแบบต่อไฟมือนี้มันใหญ่นะพี่น้องมันก็เลยซุกไวไป็นเิเศษหอนแบเดียวนึ่งคอยนึงกจนซุกอยู่เธอกะ น้แน,แน,แ,นแน่เนอคยปลูกข้งไงครับไม่ค,นนะมค,คุยนะบีเมสละอบนีน่สิทำแ้งจะนอนดว่มน้ไม่เสรแค่ละอยันชีวิทมือค่อยไปจักอันนี้นั่นแยกเดีอยพี่น้องซอยแยกเดืวมากินอยู่เพิ่นสวนที่เล่ร้อย พอแล้ววะพอแล้วคขะว่าจะีนอะไร้ใหม่ปีงกระสุกแล้วปีงนึงเนาะปีงนี่มาอ้ออบอนกันกำลังพดปีงอินี้นีเนาะ นี่เดนิละชุแล้วนั่นะบดนะเป็นเลนนอเราเป็นเป็นผู้โควน้โคได้นี่ากันเป็นยูไ่เคยโคเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์เคยะเยแริ่แล้เป็นยูแตะไม่เคยโคเปลนเป็นโคว พอยกับเป็นก็เดียวนะเป็นแต่ว่าได้ยู่งแ้วช้อนช้อนเเป็นมาชนะโยกเินแห่งปงได้ว่าสมุกระวังได้มีมสโชคอะไรได้กินอยู่เลยอง่ายดจ้าูยิงกินไม่ได้นะ ค็ดพ่อกินที่าุวกินพญานะพญานมีเคกินละเมันื่อะลูกลานิ้โน่ลูกลานกิน้ำบวชกันอันนก็ซอยกตห้าวนมบ้านซอยก่อนไปเลยข้าวนมานึ่งละิน้อยชอกมากพู้ยิ่งมีเท่อกินันนอ้ข้าวนมนะคอยคอยชิบชกอะไร ชิบกกับได้โค18ดอย่งไกินได้บ่ค่อยสิบเลองชิบมึง้วยเฉนิมอ้ยค่บีเบอร์ม้เนาะนี่ัางแสบเลยนมแสบ่มัแล้วนะนคยนคยผมคยดูดเห็นบอกเป็นอยงัแบหน้าอหน่ปัดนมอยปีอวน แม่บ่แช่บ่ตีโอยนะจดโคดึงลังก็จะมีท่านแสดง่าพัดจะกินผู้เดียวละอันนี้เยอะไอียบหม่ล้ตอนนี้ชิ้นสันมันบ่ตอนนี้ชิ้นงามมันจัดวอย่พูมีแปีครับึยดแล้วนะนนี้กะโ้น้ำเพิ่บีเชิร์ีนอเออ เพ่เพะเพูุ่ไชกกระไนึหมอนเนี่ยอือเแก้เพลเพก่อนโคกกเพ่น้ำเช่วเียบย็บไปแล้วตอนนี้นะมันดีมีกินน้ำดอเขาเย็บป่ะปัดตอนนี้เขาจ้องเขาเาทนมึงเย็บกูเว็บมึงเย็บกูดึงไม่ด้ซีนมันลนลเนาะมีมันเนาะ มากราวนี้แหละผาคุณมมดอะไรเดี๋ยวตัว่อยแก้แผลอก่อนแก้เผลชื่อมกอกของกินอู้ห์อมดเลยนะแน่ทะลิบแน่ตอนนี้มีกินเพชั้นนี้มีมักเพบอชั้นนี้มันไม่ได้ขมขมเหรอขมดีมันนะขมบีปลาเลยนะเขาร่อนเขาร่อนเขาล้อนซุ่มเขา ชิมมึงนูประวนชิมแก้วลาบีเฮามันบีเฮาเลือดเลเอาเนื้อเน้อบอีงบ่อันนี้ก็ได้หรือวะได้ต่มากขมกระดานจังกะเค็มเดท้าทท้ากันเียวมาพีแนเียวทากันเรวเลยมดดคม้วกั มพีเฟ้ตของกินน้ำนี้เนาะเขิงกระซาเขงในมันติ้งมาพี่น้องเจ้าผีผมเนะผมเลย่ะเจ้าเย็บหรือดูมานะ ชิกขึ้นในก่อนแม่นว่าชิบนกระไร่าำสำนันใช่ปะานั่ไิ้กินเ้าจะต้องกินใจเด้อขอไปได้กินจะขำเด้อสเทาเด้อเนเลยชาเนมสูจามเชฟบะชาเมนี่บเกะพันเด้อเามจากการเอาเมเอ้าไปหาล้ามพ้ลูกข้าเป็นฟอผู้ที่ชอกว่าแมนาเจ้าป้เมย์ละเมยลูกข้ากับมหาหัน หาข่าวฮันเข่าเอามาวงโตเข้าใจแล้วบ่ลามไปบ่เออนี่ยังไม่เข้าใจเลยไหเข้าใจอ่ะเลยเขาจะหาลามมะนาวมอนเออลามกันนะมอนนั่นนี่โอีวอนนั่นเฮ้ยโคอีวอนโคอีวอนไงโคอีวอนอันนี้นะโคอีวอนโอีวอนมันเยอะไหมวันมันเยอะเจ็ดอันนี้ตูนจละ

เฮ้ยมัเ็มกันน่ขนาดนมาขนาดนี้สองคนขึ้นะขึ้นละน้อยหน่อยนี่ก็บ่ไาเพิ่มมน่อยใส่้องะ เห็นข uh, ้าวปัญญากับอยู่ไรจ็คกระโดดพี่จ็คเล่งไว้ครัไมกระโดดลุ่มขนาอ่าอย่ดีมามาพาบอลน่ะมาเลี้ยงมัก๊ะโอ้แตงยูชอน

บิจกบักตอตจยอีกเคยเห็นไม่ดคยเห็นแต่แบบนี้จกักจาแล้วคนหน้าตาดีๆแล้วแต่แล้วเ็นะไั้ันกชักานนี้ิจกนี่งนฟ้องกินเอาี่น้องต้มฉันอย่างหลายอยู่เนี่ย

อแงกพูดพี่น้องเดได้ตัวเลิมเอาล้วรวมแยกแล้วละรวมแล้วมแล้วพอดีวันนี้เกีเครึ่งเกี่ครึ่งมือเด้พี่น้องไอ้บัานนี้เด้คุณขนาดลด อันเธอชันน oh, ิมเอาอบพี่น้องเอ้ยอบยังเลออยู่เนาะชันนิมเลอะลายป่ะนะก็ฉชนนิมเก็บเบอ่์กินยูเฮอร์ออลีบบบันนี้ก็ซึมข้อก็จะได้พอเดี๋ยวมือแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มเครื่องเต็มคลองกันแล้วที่เรียบร้อยแล้วล่ะกินข้าวขินน้ำกระอิ่มแล้วอ่าสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้ถ่ายพี่น้องเบอร์สำนี้เนาะคลิปหน้าพบพอนเดี๋ยวใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย